ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งความบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดในโลกกรันเตโซโร และคืนนี้ก็อีกเช่นกันที่เหล่าคนโง่เขลาผู้หลงมัวเมาในเงินทองและหวังรางวัลก้อนโตขึ้นมาอยู่บนเรือลำนี้ ที่นี่คือประเทศอิสระที่รัฐบาลให้การรับรอง เอาเลยครับทุกท่านเชิญสนุกกันให้เต็มที่ ชื่อเสียงและความหวังจะพลันเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวังในพริบตาและนี่แหละ คือความบันเทิงขั้นสุดยอด เป็นเวทีที่สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะจะทำยังไงล่ะหมวกฟาง
ต้องซัดนายให้ปลิวซะแล้ว
วัน พีช ฟิล์ม โกลด์